แอปเปิลต้นนี่หลายหลายๆพี่น้อง เป็นจักสิบอกว่าจั่งใดติดทุกแบบติด ปีปีที่แล้วน่ะบ่ติด ปีนี้นะหลายคัก หน่วยดกคักมีแต่หน่วยใบแทบสิบ่มีเลยจักหน่อยสิฝรั่งน้อยๆเด็กน้อยมันสิมาหาอั่นปิดแล้วก็เอาไปอั่นฟาดใส่กันเล่น หลายคักหลายแน่พี่น้องขาเบิ่งแหน่หน่วยเป็นเงาเป็นเงาอยู่ป๊าดติโทหลายคักหลายแน่พุ่นน่ะงาใดก็หลายคักพุ่นน่ะพุ่นน่ะต้นหนึ่งสองต้นสามต้นสี่ต้นไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งสิพาย่างไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งมื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้องสิตกเบิดคืนหนาวโอ้ยอยากปล่อยควายมาใส่เด้คือสิลักเดียวคือสิอิ่มจังปังแถวๆนี้นี่พี่น้องบักทันบักทันกะพวมสีใหญ่มันเข้าแกนแล้วอืมอืมสมได้ใจครับบักทันหน่วยดกคักปีนี้แฮ่งดกพุ่นน่ะจักหน่อยมันสีเหลืองเออหน่วยงากองอยู่ต้นใดกะงาใดกะเดี๋ยวสิพาไปเบิงพาไปเบิงไอ้บักแอปเปิลต้นที่แซ่บที่สุดทั้งหวานทั้งแบบสมพอดีเปรี้ยวหวานพอดีนี่ไงปีที่แล้วบ่เป็นหน่วยปีนี้หน่วยหลายคักพี่น้องค่ะพุ่นน่ะหน่วยดกแฮงคักเบิ่งมีแต่หน่วยเด้นี่ใบแทบจะไม่มีเลยแหละต้นนี้แล้วที่ข่อยมาถ่ายรูปพุ่นน่ะโอ้ยหน่วยหลายแฮงคักต้นนี่พุ่นน่ะคือบักซีดานี่ล่ะพี่น้องบักซีดาหน่อยบักซีดาหน่อยอั่นน้ำปลาบ้านเฮาอะแหมพุ่นน่ะโอ้ยหน่วยหลายแฮง